สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม เอ ที Car Audio Technique นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในการทำงานของเสียง Tweeter หรือเสียงแหลมนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพามาดูกราฟนะครับ ความสามารถในการทำงานของเสียงแหลมนะครับ ก็วันนี้ผมมีตัวอย่างนะครับ มาสองดอกนะครับ นี้นะครับเป็นแหลม เอช เค นะครับ ผมจะเอามาลงตู้บลูทูธนะครับ ก็ สี่ โอห์มนะครับ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็นกราฟนะครับของดอก Tweeter เอช เค นะครับ ผมก็จะขออธิบายนะครับคร่าวๆนะครับ ในการดูกราฟก่อนนะครับ ก็ด้านนี้นะครับ จะเป็นเฮิร์ตนะครับ ตั้งแต่ ห้า เฮิร์ตมาจนถึง ยี่สิบ เค เฮิร์ตนะครับ เห็นไหมครับ อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะแล้วก็แนวตั้งนะครับแนวตั้งนี้เป็นโอห์มนะครับ เริ่มตั้งแต่ สอง โอห์มนะครับ อันนี้ สาม เส้นนี้ สี่ นะครับ เส้นนี้ ห้า นะครับ แล้วก็ค่า frequency นะครับต่างๆนะครับ ค่าความต้านทานนะครับ อยู่ที่ สามจุดสอง โอห์มนะครับ ค่า frequency response นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าลงต่ำได้พอสมควรนะครับ จากนั้นเรามาดูกราฟกันครับ กราฟเส้นสีน้ำเงินนะครับ เป็นเป็นกราฟความสามารถนะครับของดอกที่สามารถทำงานได้นะครับ ก็ยิ่งนะครับ มันจะทำงานสอดคล้องกันนะครับเฮิร์ตนะครับกับโอห์มนะครับ โอห์มนะครับยิ่งสูงเท่าไหร่นะครับ ค่าความดังนะครับ หรือว่าค่าการตอบสนองของลำโพงนะครับ ก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สามจุดหนึ่งสี่ โอห์มนะครับ ที่ความถี่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เฮิรตซ์นะครับ เรามาคลิกที่ปลายเส้นดูครับ สิบแปดจุดเก้าเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ หรือเมกะเฮิรตซ์นะครับ สามจุดเจ็ด โอห์มนะครับ ซึ่งดอกนี้นะครับค่อนข้างที่จะตอบสนองความถี่สูงได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนกราฟนี้นะครับเป็นของ แอมเบดนะครับ รุ่น ที เอส เอส หนึ่งสอง นะครับ ดอกนะครับ ค่าความต้านทานดอกอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง นะครับ Frequency Response นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เฮิรตซ์นะครับ เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย โอห์มนะครับ โอห์มสูงสุดนะครับ ตอบสนองได้ที่ หกจุดห้า โอห์มนะครับ มาดูค่าความต้านทาน ค่าความสามารถนะครับของ ดอก ดอกนี้ทำงานได้อยู่ที่ สิบแปดจุดเก้าเจ็ด เฮิรตซ์นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดแปด โอห์มนะครับ ซึ่งโอห์ม ถือว่าขึ้นไปเยอะนะครับ พอขึ้นไปเยอะนะครับ มันจะ drop เสียงนะครับ ในย่านความถี่สูงนะครับ จะ drop ลงนะครับ สังเกตดูนะครับ ลำโพง ในส่วนของ tweeter ที่มีราคาแพงๆนะครับ เขาจะทำงานราบเรียบตั้งแต่ ย่านความถี่ต่ำนะครับ มาถึงย่านความถี่สูงเลยนะครับ โอห์มจะ ขึ้นน้อยมากนะครับ เหมือนตัว เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูนะครับ ตัวเมื่อกี้ที่เปิดให้ดูก็ถือว่า ตอบสนองได้ดีค่อนข้างดีนะครับ ปลายแหลมผิวนะครับ ถ้าลักษณะอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยววัน วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟัง เท่านี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ